พี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี บ่าวไซพรพี่น้องผมบอกกับช่องบ่าวไซพรคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มันหัวใหญ่พี่น้องลงมาลกมันผู้เดียวท่านผู้ชมเอ้ยเพื่อสิลกแล้วพี่น้องปาดมันหัวใหญ่ท่านผู้ชม ปาดโธ่พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแน่พี่น้องใหญ่ก็ใหญ่อีหลีรอปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ผุยก็บ่ได้ใช้ท่านผู้ชมเอ้ย คู่ก็บ่มีบาดนี่ ปล่อยตามธรรมชาติพี่น้องปาดปาดมันแต่ละหัวพี่น้องมันโพดโพแท้ เงาหนึ่งมีอยู่เศร้าโลพี่น้องเงาหนึ่งมีอยู่เศร้าโลท่านผู้ชมปาดโธ่พี่น้อง บ่าวไสพรลงมาเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยลงมางัดผู้เดียวมื้อนี้ บ่มีไผมางัดซอยพี่น้องบ่าวไสพรคนขยันเนาะ ลงมางัดผู้เดียวพี่น้อง แต่ประมาณซั่นนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ประมาณซั่นนี้เฮ็ดสำเฮาได้เฮ็ดได้เนาะพี่น้องเฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เด้เนาะพี่น้องพวกมันน้อยก็น้อยเนาะ พวกมันใหญ่ก็ใหญ่พู้นแหล้วพี่น้องกองไว้พี่น้องบ่สะพอนกองไว้พี่น้องพี่น้องพู้น มีแต่หัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็จะฮ้อนๆหน่อยนึงย่างไปนี่มันอยากสะเทือนเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยมันอยากยอดยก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 นะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เออ พู้นแหล้วพี่น้องบ่สะพอนลกพู้นพู้นพู้นพี่น้อง ไว้ลำแล้วก็ลกเนาะพี่น้องชีวิตชาวไร่ชาวสวนไปเลยเป็นไงพี่น้องมันบ่คือคนรวยนั่งกินดอกเงินใช้เนาะพี่น้องเนาะ คนรวยเอาห้วยขี่รถเบนซ์รถเบนซ์พุ่นแหล้วมาเฮ็ดว่าเพิ่นก็ยังสะออนหัวมันท่านผู้ชมเว้ย ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเหรออู้ โพดโพกโม่หมักแตงพี่น้องเอ้ย มาใส่พรละงึด เบิ่งดีกว่า สำคัญตัวอีกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอือ ปาดโธ่ท่านผู้ชม เบิ่งซอยกันแน่พี่น้องมันหัวใหญ่นะท่านผู้ชม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เกิดจากทั้งพ่อทั้งแม่มากก็บ่เคยเห็นมันหัวใหญ่ปานนี้พี่น้องเลย ป๊า โธ่ โพดโพหมกโม่หมกแตงอันนี้ อุ้ย พี่ลูกพี่โลพี่น้องผู้ ป๊า โธ่ ท่านผู้ชมเบิ่งซอยกันให้ท่านผู้ชม บ่อยากมาเอาแนวพี่น้องเอ้ยป๊า ดโธ่พี่น้อง ยาวอุดลูดเลยพี่น้อง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ พุ่นก็บ่ได้ใส่ นี่แหละพี่น้องขี้ดินกันแน่นี่แหละน่าจะบางงามแต่พี่น้อง ปลูกก็ใช้พรได้มาปลูกอีกพี่น้องเอ้ยนี่นะได้ลงมาปลูกอีกนี่นะ เออ บ่ใช้พรได้ลงมาปลูกอีก ก้นก็บ่ใช้พรได้ลงมาก้นอีกนี่ก็กำลังมาก้นขึ้นนี่ บ่ใช้พรบ่คิดบ่คัดบ่พึกบ่นึกบ่ฝันเด้อมันสิใหญ่ปานนี้พี่น้องหัวมันมาเบิ่งน่ะป๊า ดโธ่พี่น้อง โพดโพที่ท่านผู้ชมเว้ย เบิ่งซอยข่อยดีกว่าว่าคันข่อยว่าตัวเอาพี่น้อง นี่นะนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันหัวใหญ่อีหลีหรอพี่น้องเอ้ยทางลาวใต้ เมืองสนามไส้แขวงอัตตปือ บ้านน้องม่วงมัดกะพี่น้องใครอยากได้แนวหิบตามมาเอาเด้อพี่น้องเด้ออือ มึงดูพี่น้องแนวพันใหญ่พันยาวพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวมึงดูผู้ว้า โธ่พี่น้องเอ้ย หัวนี่น้อยเนี่ยนะพี่น้องลำเพิ่นนะนะ มึงนึกว่าบ่ได้ไปตาสิใหญ่นี่นะพี่น้องนะนะลำนี่นะนี่นะบัดหัวนะท่านผู้ชมบัดนี้นะ ป้า ย ท่านผู้ชมเว้ย คันว่ามันสองปีผมอันผู้ค้าก็บ่ว่าดอก อันนี้มันปีเดียวพี่น้องมันก็โพดก็เหลืออีหลีเนาะ ป้า ยท่านผู้ชมเว้ย จักสิให้ข้อยเฮ็ดจังใดเนาะใหญ่ก็ใหญ่อีหลีรอ เออ ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งลำนึกว่าเราก็สั้นไว้นะพี่น้องนะ เออ เบิ่งลำสั้นไว้นึกว่าท่านผู้ชม บัดหัวพี่น้องบาดนี้ป้า หัวหนึ่งมีอยู่ประมาณอยู่ ห้าหกโลพุ่นแหละพี่น้องห้าโล เพิ่อสิบซ้ำบักหนักๆหนึ่งอันนี้เนาะ หัวนี่เนี่ย เนาะพี่น้องสองอันนี่ประมาณอยู่ยี่สิบโลเนาะ แล้วก็บ่ sayphone บ่ได้ขี้โม้ก็บ่ได้ว่าอวดองค์ว่าเท่ให้เห็นตัวจริงเลยพี่น้องนี่เห็นตัวจริงเลยเนาะ เอฟ ซี บ่ sayphone สุขุสุคนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออือ คันว่าบ่ sayphone กี่ตัวเออเจ้ากี่ตัวจังซั่นจังซี่มันเจ้าจังซั่นเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่ บ่ sayphone บ่ได้ตัวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งดีกว่าพี่น้อง ท่านผู้ชมเบิ่งซอยกันนะพี่น้อง ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีรอเนาะพี่น้องเนาะผู้ นั่นนี่ท่านผู้ชม ปาดโธ่ท่านผู้ชม บ่ sayphone สะออนพี่น้องสะออนหัวมันใหญ่พี่น้องเอ้ย ผุยก็บ่มีพุ่นก็บ่มี คู่ก็บ่มี อือ บ่ได้ให้ยกคู่ขึ้นพี่น้อง เพราะมันหัวห้าวพี่ชังนี่พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ โพดโพโพดโพ ยังหลายพี่น้องเอ้ย ผู้สวนน่ะ ตะเลิดเติดตึงพี่น้องเอ้ยผู้ยังหลายผู้ยังบ่ได้ปลูกอีกพี่น้อง ปลูกก็ยังเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็งัดก็ยังพี่น้องเอ้ย นี่แหละคนงานน้อยเนาะพี่น้องคนงานบ่หลายเนาะคนงานหลายก็โอ้ยคือสิแล้วละปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องใครสนใจพี่น้องอยากมาเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งห้าสิบล้านพี่น้องปีหนึ่งห้าสิบล้านเนาะเออ มาโลดพี่น้องมาโลดปีหนึ่งห้าสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะเออ นี่แหละบ่าวไซพรลกกับพี่น้องเลยก็สิได้ประมาณนี้แหละผู้ลกผู้เดียวเนาะ ห้องเข็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องบ่ได้หลายคนเนาะ บ่าวไซพรก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบได้สิบกองเนาะพี่น้องผู้เดียวเนาะสิบกองนี่ตกอยู่สองรถเนาะพี่น้องเนาะรถละห้ากองเพื่อรถละสามกองเนาะมันหัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมาดูพี่น้องผู้ หัวมันนะท่านผู้ชม ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย โพดโพเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็หัวก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลำก็บ่ได้ใหญ่แหม หัวได้มาโพดมาโพก็ดอกพี่น้องพี่น้องเอ้ย กองจึงเพ่ง คันว่าบ่ใส่พรบ่เอาเนาะ คือเห็นเลยท่านผู้ชมเนาะ บ่ใส่พรลกแต่เวิ้งเลยพี่น้องแต่เวิ้งนี่มานี่ ขึ้นมาเวิ้งนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่มาเวิ้งนี่เนาะ แต่เขตนี้มานี่ เขตต่อมานี่มานี่มานี่พี่พี่น้อง กองจึงเพ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ โพดโพเลยเอ้ย อยากไปเบิ่งแถวนี้เนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปก่อน นะพี่น้องนะเบิ่งในกัวหัวมันนะพี่น้อง แต่ขยุขยาอยู่ท่านผู้ชมเว้ย นี่นี่ เราค่อยเว่าเอาพี่น้อง คู่กับบ่มีเลยท่านผู้ชมเว้ย แล้วหัวมันปักใหญ่ๆเบิ่งกันก่อนพี่ท่านผู้ชม ถ้าเราบอกใส่พรว่าเอานี่นี่มันแตกหัวใหญ่นี่เนาะ นี่ คู่บ่มีผมมันดูมันแตกพี่น้องหัวมันใหญ่มันแตกดินแตกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ดินมันแตกผู้ เบิ่งแน่พี่น้อง ท่านผู้ชมนี่ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย นี่หัวพี่น้องอันแถวนี้คือว่าบ่าวไซพรเนี่ยพี่น้องมาปลูกเนาะแถวนี้เนาะ บ่าวไซพรมาปลูกพี่น้องเนาะแถวนี้เนาะบ่าวไซพรมาปลูกเองอีก แล้วบ่คิดว่าเพิ่นสิใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้องเนาะหัวเพิ่นเนาะ ป๊าดผมมาเบิ่งท่านผู้ชมเว้ย หัวบักใหญ่ๆหนึ่งเนาะ แล้วก็เอามือลกอีกพี่น้องเอามือลกง่ายๆเนาะนี่ คือเนี่ยนี่เอามือลกขึ้นรถท่านผู้ชมนี่นี่เห็นบ่นะ นี่นะ นี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นะเนาะ แล้วก็บ่ได้เอาแนวแนวอื่นงับเนาะพี่น้องเนาะ เอามือลกเนาะพี่น้องเนาะ คือแนวนี้เนาะพี่น้องนี่ ตัวนี้เนาะพี่น้องลำพี่เนาะ ลำใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ อันนี้ก็เอามือลกก็ได้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่มันคลอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดูพี่น้องลำมันนะพี่น้อง มาปลูกนะพี่น้องลำนะบนใหญ่ใช่ได้พี่ท่านผู้ชมเอ้ย ลำเพิ่นประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่แหละนี่ลำเพิ่นนะพี่น้อง ปลูกขึ้นไปได้ปั๊บโธ่ท่านผู้ชม ถ้าเราคอยเบาเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอืม มีตาไปดู นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องป๊าดโธ่พี่น้อง หัวนี่บ่ได้ ของคอยรถหัวนี่นะท่านผู้ชมเอ้ยก็ก็โอ้ยน้ำ โอ้ท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมหัวมันนะท่านผู้ชม เบิ่งเอาท่านผู้ชมล่มเลย ป๊าดท่านผู้ชมเว้ย หัวมันนะท่านผู้ชมมันดีกว่ามันเลยพี่น้อง ลำมันเลยนะพี่น้องพันพันแต่ละพันนะพี่น้องอันนี้พันแดงนะพี่น้องอันนี้พันแดงเนาะ ท่านผู้ชมนี่พันแดงเนาะ พันแดงนี่หัวแดงเนาะพี่น้องหัวแดงนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะบ่แม่นมันต้นได้พี่น้องบ่แม่นมันกินได้ นี่หัวแดงเนาะพี่น้องพันแดงเนาะ มีทั้งพันแดงพันขาวเนาะพี่น้อง มาเด้อนางมาปลูกมันซอยแน่ มีทั้งพันขาวพันแดงมีทั้งพันขาวพันแดง ปลูกยามแรงแข็งแกร่งแข็งแหง เอาพี่น้องนะ บ่าว sayphone กับมาฮอดนี่เขาเก่า มาฮอดนี่ก็คลิปบ่าว sayphone ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปพอกันคลิปหน้าคลิปในนะพี่น้องเนาะบ่าว sayphone เห็นแต่สำนี้นะพี่น้องเนาะพันมันเนาะพี่น้องกูดูกูเดืองอยู่มันนอนลงนะพี่น้องเนาะบ่าว sayphone ก็สิ ลกมันต่อบ่าว sayphone ขอเก่าคำว่า อันช่วยกดดันช่องบ่าว sayphone เด้อพี่น้อง sayphone satarnel เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจกดสกายบ่าว sayphone กด ใจกดหยังเนาะพี่น้องกดแชร์บ่าว sayphone เนาะพี่น้องบ่าว sayphone ขอกล่าวคำว่าสวัสดี